ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่จินฮีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea ค่ะ วันนี้มาเป็นกรรมกรนะคะ จะมาทำการลาดซีเมนต์กันค่ะ โดยช่างจำเป็นนะคะ ช่วยกันคนละไม้ละมือค่ะ ทำการผสมซีเมนต์แล้วก็จะทำถนนขึ้นหน้าโรงงานนะคะ พอดีเปลี่ยนคนเช่าใหม่ โรงงาน เขาต้องการ ถนนให้เรียบนะคะ เขาจะใช้รถ แบบ ยกของนะคะ เป็นรถเล็กมันจะเข้าออกได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยต้องทำเองนะคะ เพราะว่าค่าจ้างแรงงานก็แพงมากนะคะ ทำงานไม่กี่ชั่วโมงเขาก็รับเป็นค่าจ้างเต็มวันเลยนะคะ ก็เลยทำเองค่ะ กรรมกรเกาหลีเขาค่าแรงแพงมากนะคะ วันหนึ่งก็ 14 มานอนนะคะ ถ้าออกมาทำงานข้างนอกนะคะ เขาก็จะคิดเต็มวันเลยค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องทำเองนะคะ ทำแล้วฝีมือก็ใช้ได้นะคะ ก็ ถือว่าอยู่ในขั้นดีค่ะ ก็ท้ายคลิปก็จะพาเพื่อนๆมาทำอาหารด้วยนะคะ อาหารวันนี้ก็เป็นผัดเห็ดนะคะ หรือว่า 표고버섯 볶음 นะคะ เดี๋ยวติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ทำถนน 탄탄하게 문 닫아.
หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้พลาสติกคลุมไว้ค่ะ เพราะว่ากลางคืนฝนจะตกนะคะ ดูท้องฟ้าก็มืดครึ้มมาตลอดเวลานะคะ ไว้ใจไม่ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะ ขึ้นบ้านเราก็ใช้ผ้าพลาสติกคลุมไว้ก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำอาหารมาดูดอกกุ้ยช่ายกันนะคะ สวยงามค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราทำงานข้างนอกราดซีเมนต์หน้าโรงงานเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัวกัน มาทำอาหารสำหรับเมนูวันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นเห็ดโคโกพอสดนะคะ มีประโยชน์มากมายค่ะ ทานแล้วมีคุณสมบัติป้องกันโรคเบาหวาน ต้านมะเร็ง แล้วก็มีวิตามินดีสูงด้วยนะคะสำหรับโพโกพอสอดนี้มันไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่ได้เกิดในดินค่ะ แต่เขาจะเกิดในขอนไม้นะคะ ขอนไม้ที่เรียกนั้นเขาเรียกว่าชำนาโม หรือว่าโทโทริบุกนาโมนั่นเองค่ะ เขาก็จะตัดมาเป็นท่อนแล้วก็วางเรียง จากนั้นเจาะรูนะคะ แล้วก็นำหัวเชื้อเข้าไปยัดใส่เข้าไปในรู แล้วก็รดน้ำมันก็จะออกมาเป็นดอกเห็ด ให้เราได้เก็บรับประทานกันนะคะ เมื่อทราบประโยชน์และที่มาของเห็ดแล้วเรามาดูขั้นตอนและวิธีทำอาหารกันเลยค่ะ งาผง น้ำตาล จิ้มจัง 4 ช้อน 5 ช้อน ใส่น้ำลงไป หน่อยก็เติม เขียวลงไปนะคะ มีสีสัน มีประโยชน์ต่อร่างกาย ผัดเห็ดนะคะผัดเห็ด โรยหน้าด้วยเมล็ดงานะคะ ค่ะคลิปนี้หลังจากที่เราทำงานลาดซีเมนต์ทำถนนขึ้นหน้า โรงงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเห็ดโพโกพอซอตนะคะ พูด เล่าถึงประโยชน์และก็ที่มาของเห็ด ให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกัน ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนจากก็ขอกำลังใจช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ